ปีแรกค่ะ อันนี้อะโวคาโดเอ้ยไม่ใช่ ไอสละอินโดค่ะ ปีแรกนะคะ เนี่ย อืม เป็นปีแรก ก็ลูกก็ขนาดนี้พวงใหญ่เหมือนกัน เอาเรื่องเหมือนกันดีอยู่ค่ะ โอเค ต้นมันเห็นไหมนิดเดียวเอง นี่ค่ะ ไม่มีหลายต้นอยู่ค่ะ ดู จะถ่ายให้ดูค่ะ ที่มันจับลูก นี่กอหนึ่งกอนี่ก็ ก็เป่งอยู่เหมือนกันเห็นไหม อืม อืม นี่กอหนึ่ง สละกอหนึ่งนะคะ แต่ก่อนมันมีเยอะเม็ดเพาะเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ปลูก ถ้าได้ปลูกมันก็จะงามปลูกอยู่แต่ปลูกไม่รู้เรื่อง นี่ นี่ ด้านหลัง กอนี่นะดูดิ พวงหลังก็มีเห็นนะ อืมกอนี่ นี่เดี๋ยวจะถ่ายมานี่อีก นี่อันนี้กอเล็กๆมันก็ดีอยู่ อันนี้มันไม่ค่อยจับดีเท่าไหร่นะ นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆ ดูดิ <laughs> ลูกข้างในมันรู้สุกยังไม่รู้นะ ไอ้เค้กอยู่ข้างในนี่ ไม่รู้สุกยังข้างในเนี่ย เราก็ไม่นี่มัน ถ้ามันสุกเราก็เอาเม็ดมันเพาะ ตัวนั้นกอตัวผู้ มีตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้มากอตัวเมียกอนี้ก่อน นี่นี่กอเนี้ย อันนี้ก็ติด ติดพวงเดียว ได้พวงเดียวนะ อย่างนี้นะคะ สามปีสิก็หลายปีเหมือนกัน ปลูกมันไม่ขึ้น หรือว่ามันตาย ไม่เข้าใจการปลูกมัน เขาก็ไม่ชอบน้ำแฉะ ไม่ชอบน้ำน้ำ โอเค จบแค่นี้นะคะ